สวัสดีเพื่อนๆนะครับ แล้วก็นักเรียนนะครับที่ นะครับลงเรียนนักคอร์สของผมนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนนะครับ ในเลคเชอร์ที่ 2 นะครับ Bitcoin และ Blockchain คืออะไร นะครับ วัตถุประสงค์ของเรานะครับ Objective นะครับ เรานะครับเรียนรู้นะครับเพื่อทำความเข้าใจว่า Bitcoin นะครับ คืออะไรนะครับ มีประวัติและก็ ไทม์ไลน์นะครับ อย่างไรนะครับ มีประโยชน์และการใช้งานอย่างไรบ้างนะครับ เพื่อทำความเข้าใจนะครับเกี่ยวกับเทคโนโลยีนะครับบล็อกเชนนะครับได้อย่างชัดเจน แล้วก็ นำไปใช้งานได้อย่างถูกต้อง นะครับ ในโมเดล Introduction ของเรานะก็จะแยกเป็นทั้งหมด 4 section นะครับ 2.1 นะก็จะเป็น Bitcoin คืออะไรนะครับ ใน section ที่ 2.2 ก็จะเป็นประวัติผู้สร้างนะครับ แล้วก็ไทม์ไลน์ของ Bitcoin นะครับ ส่วนใน section ที่ 2.3 เนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับการประโยชน์และการใช้งานของ Bitcoin นะครับ ส่วนใน section สุดท้ายนะครับ 2.4 นะครับ เทคโนโลยีบล็อกเชนคืออะไร นะครับ เรามาเข้าเนื้อหากันเลยนะครับ ใน section ที่นะครับ 2.1 นะครับ Bitcoin คืออะไร นะครับ Bitcoin ก็คือนะครับสกุลเงินนะครับในรูปแบบของ ดิจิทัลนะครับ เป็นสกุลเงินแรกของโลกนะที่ถูกเรียกว่าคริปโตเคอเรนซี นะครับ ถูกสร้างขึ้นมาโดยภาษาคอมพิวเตอร์นะครับ ไม่มีรูปร่างนะครับ แล้วก็ไม่สามารถจับต้องได้เหมือนกับธนบัตรหรือว่าเหรียญเงิน นะครับ ถูกสร้างขึ้นมาด้วยกลุ่มนักพัฒนานะครับ เล็กๆกลุ่มหนึ่งนะครับ ตลอดจนบริษัทใหญ่ๆนะครับทั่วโลกนะครับ โดยระบบของ Bitcoin เนี่ยถูกรันโดยระบบนะครับซอฟต์แวร์นะครับในการถอดสมการคณิตศาสตร์นะครับใน ระบบของ Masternode นะครับ เรามาดูกันว่า Masternode คืออะไรนะครับ โดยปกติแล้วนะครับ Masternode ก็คือนะครับหมายถึงนะครับ คอมพิวเตอร์ที่เก็บข้อมูลนะครับบล็อกเชนนะครับและลงซอฟต์แวร์ของนะครับคริปโตเคอเรนซีตัวนั้นไว้นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ตอนนี้เรากำลังนะครับยกตัวอย่างของ Bitcoin นะครับ Bitcoin ก็จะมี Masternode นะครับ ซึ่งจะทำหน้าที่รับส่งข้อมูลนะครับ ธุรกรรมแล้วก็เชื่อมต่อกับโหนดอื่นๆนะครับ นั่นหมายความว่าในระบบของคริปโตเคอเรนซีของ Bitcoin เนี่ยครับ เป็นรูปแบบ Decentralized นะครับ ซึ่งถ้ามี Masternode มากเท่าไหร่เนี่ย ก็จะยิ่งทำให้ระบบนะครับแข็งแรงแล้วก็มีมูลค่าสูงขึ้นตามลำดับด้วยครับ คราวนี้นะครับเรามาดูนะครับ ประวัติผู้สร้างแล้วก็ไทม์ไลน์ของ Bitcoin นะครับ ผู้สร้าง Bitcoin นะครับนั่นก็คือนักพัฒนาด้านซอฟต์แวร์นะครับ ซึ่งใช้นามแฝงนะครับ ชื่อว่าซาโตชิ นากาโมโตะ นะครับ ปัจจุบันก็ยังไม่มีใครเห็นตัวจริงนะครับ ว่าจริงๆแล้วท่านผู้นี้นะครับ คือใครนะครับ เป็นผู้พัฒนานะครับ Bitcoin ขึ้นมานะครับ ซึ่งนะครับเป็นระบบแบบจ่ายเงินที่อ้างอิงอยู่บนการถอดสมการคณิตศาสตร์นะครับโดยวัตถุประสงค์ของเขาก็คือนะครับการสร้างสกุลเงินที่เป็นอิสระจากรัฐบาลและธนาคารนะครับสามารถส่งผ่านระบบอินเทอร์เน็ตและมีค่าธรรมเนียมที่ถูกมากๆนะครับหรือเราเรียกว่า decentralized นะครับ ย้อนกลับไปในไทม์ไลน์ของ Bitcoin นะครับเรา จะย้อนกลับไปถึงที่ปี 2008 นะครับถ้าเพื่อนๆและนักเรียนทุกท่านอาจจะจำเหตุการณ์นั้นได้นะครับนั่นก็คือ เหตุการณ์ financial crisis นะครับซึ่งนะครับแบงก์ต่างๆนะครับโดยเฉพาะนะครับ แบงก์ ขนาดใหญ่นะครับหลายแบงก์สถาบันการเงินนะครับที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับก็ มีการนะครับ bankruptcy นะครับแล้วก็ทำให้เกิดวิกฤตนะครับ financial นะครับ crisis นะครับไปทั่วโลกนะครับเนื่องจากแบงก์นะปล่อยเงินออกมาเยอะมากนะครับแล้วก็ไม่สามารถนะครับเรียกเก็บคืนได้นะครับ ตรงนั้นก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะครับทำให้ นะครับ เป็นปัจจัยนะครับ นักคิดค้นนะครับ Bitcoin นะครับได้ ต้องการที่จะนะครับหลีกเลี่ยงนะครับปัญหาการ เป็นตัวกลางครับหรือ centralized ระบบ centralized ระบบแบงก์นะครับเพราะว่าเราเกิดปัญหาขึ้นมาปุ๊บเนี่ยแบงก์ล้มเนี่ยก็จะมีผลกระทบไปทั่วโลกนะครับตรงนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้นะครับ Bitcoin นะครับ ได้มีการพัฒนาระบบบล็อกเชนขึ้นมาเพื่อนะครับ เกี่ยว สร้างนะครับ ธุรกรรมนะครับการโอนธุรกรรมการเงินนะครับโดยระบบ decentralized นะครับคือไม่มีใครเป็นศูนย์กลางนะครับ สามารถควบคุมดูแลกันโดย Masternode ต่างๆที่อยู่ทั่วโลกนะครับ มาถึงในปี 2009 นะครับนั่นก็เป็นปีที่ Bitcoin นะครับเริ่มนะครับ release เหรียญแรกออกมานะครับแล้วก็ถัดมาในปี 2013 นะครับ Bitcoin นะครับก็สามารถนะครับ ทำนะครับมูลค่านะครับได้สูงถึง 1,000 เหรียญ US ดอลลาร์ นะครับ แล้วก็ 4 ปีถัดมานะครับก็เป็นในช่วงปลายปีของ December นะครับ 2017 นะครับ Bitcoin นะครับก็สร้างประวัติศาสตร์นะครับ สามารถทำมูลค่าได้สูงสุดถึง 20,000 เหรียญนะครับ US ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ปัจจุบันนะครับในปี 2020 นะครับ ราคา Bitcoin นะครับก็นะครับวิ่งอยู่ในกรอบประมาณ 9,000 ถึง 10,000 เหรียญ US ดอลลาร์นะครับ เรามาดูข้อดีของ Bitcoin กันบ้างนะครับ 7 ข้อดีของ Bitcoin มีอะไรบ้างครับ 1นะครับ Bitcoin เนี่ยสามารถใช้แทนเงินสดนะครับซื้อสินค้าออนไลน์นะครับใช้คล้ายๆกับระบบซื้อขายผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับที่ใช้บัตรเครดิตหรือบัตรเดบิต ได้นะครับ ข้อดีข้อที่ 2 ก็คือ Bitcoin นะครับ ใช้เทคโนโลยีกระจาย เครือข่ายนะครับ Bitcoin นะครับไม่ได้ถูกควบคุมโดยศูนย์กลางนะครับที่ไหนนะครับหรือว่า มีใครคนใดคนหนึ่งนะครับ คือเครื่องขุด Bitcoin เนี่ยทุกๆ เครื่องนะครับมีส่วนช่วยในการทำธุรกรรมนะครับในการจ่ายเงินของ Bitcoin และเครื่องขุดเหล่านี้ ทำงานด้วยกันทั่วโลกนะซึ่งแปลว่าในทางทฤษฎีแล้วเนี่ย ทางรัฐบาลหรือผู้มีอำนาจไม่สามารถที่จะเข้ามายึดนะครับหรือว่าสั่งทำลายเครื่องขุด Bitcoin นะครับเพียงแค่เครื่องใดเครื่องหนึ่ง เพื่อหวังให้ระบบเครือข่ายของ Bitcoin นั้นล่มสลายได้นะครับไม่ว่าจะการเป็นการทำลายหรือเป็นการแฮ็กเนี่ยครับยากมากนะครับยังปัจจุบันครับก็ยังไม่มีใครที่จะมาหยุดยั้งนะครับมูลค่าของ Bitcoin ได้ หรือว่า มาหยุดยั้งนะครับหรือควบคุมนะครับการนะครับ approve การทำธุรกรรมของ Bitcoin ได้ ข้อดีข้อที่ 3 ครับ ง่ายต่อการติดตั้งมากนะครับ เพราะว่าธนาคารส่วนใหญ่นะครับ มักจะพยายามนะครับ หลอกล่อและก็เชิญให้คุณมาเป็นเปิดบัญชีที่ธนาคารนะครับ ซึ่งมีขั้นตอนการเปิดที่ยุ่งยากนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ การเปิดใช้กับงานกระเป๋า Bitcoin เนี่ย สามารถที่จะทำให้เสร็จได้ในระดับวินาทีนะครับ เร็วมากเลยนะครับ แล้วก็ไม่มีคำถามมากมายนะที่มาถามให้กวนใจ แล้วก็ ไม่มีค่าธรรมเนียมใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ ในการเปิดกระเป๋า Bitcoin นะครับ ข้อดีข้อที่ 4 ครับ โปร่งใสแบบ 100%นะครับ รายละเอียดการเก็บ Bitcoin นะครับ ละเอียดในระดับถึงขั้นที่สามารถนะครับตรวจจับไปจนถึงการโอนครั้งแรก ตั้งแต่มี Bitcoin มาเลยนะครับ โดยสมุดบัญชีการโอนของ Bitcoin เนี่ยนะครับจะเรียกว่าบล็อกเชนนะครับ โดยบล็อกเชน ที่ว่านี้นะครับจะเปรียบเหมือนเสมือนสมุดบัญชีธนาคารนะครับ กลางนะครับที่สามารถนะครับ บอกการเคลื่อนไหวของบัญชี Bitcoin นะครับทั่วโลกนะครับถ้าหากคุณมีบัญชี Bitcoin นะครับที่ใช้นะครับส่งหรือรับ Bitcoin นะครับ แล้วก็ ทุกคนนะครับสามารถที่จะเข้ามาตรวจได้ว่าแต่ละบัญชีเคยมีการเคลื่อนไหวนะครับของจำนวน Bitcoin นะครับเข้าออกมาแล้วที่กี่ Bitcoin นะครับ แต่พวกเขาไม่สามารถที่จะรู้ว่านะครับบัญชีไหนเป็นของคุณนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องความปลอดภัยและก็ privacy นะครับ ข้อดีข้อที่ 5 ครับ ก็คือค่าธรรมเนียมที่ต่ำมากๆนะครับ แล้วก็ธนาคารอาจจะคิดค่าธรรมเนียมในการโอนเงินกับคุณเนี่ยประมาณ 35 บาทถึง 500 บาทนะครับ แต่โดยใน Bitcoin เนี่ยนะครับจะไม่คิดค่าธรรมเนียมนะครับ หรืออาจจะมีค่าธรรมเนียมที่ต่ำมากๆเลย นะครับ ข้อ 6 นะครับ การโอนที่รวดเร็วมากเลยนะครับ คุณสามารถที่จะส่ง Bitcoin นะไปหาใครก็ได้นะครับบนโลกใบนี้นะครับ โดย Bitcoin ที่คุณส่งข้ามโลกไปหาอีกคนนั้นนะครับ จะไปปรากฏที่กระเป๋าเงินของเขาในระดับนะครับนาทีนะครับ ปัจจุบันนะครับการโอน Bitcoin นั้นมีความเร็วนะครับ ในการโอนเนี่ย7 transaction ต่อวินาทีนะครับ แล้วก็สามารถนะครับ ตรวจสอบธุรกรรมได้นะปิดบล็อกได้นะโดยใช้เวลาประมาณ 10 นาทีนะครับ ข้อดีข้อที่ 7 นะครับ ก็คือนะครับเมื่อเรานะครับส่ง Bitcoin ไปแล้วเนี่ยเราไม่สามารถเรียกคืนหรือว่า refund กลับมาได้นะครับ Bitcoin ของคุณจะถูกส่งออกไปเนี่ยจะไม่มีวันกลับมาหาคุณเลยนะครับ ก็คือเรียกว่าส่งไปแล้วก็คือจบเลยนะครับ หรือนอกจากผู้ที่จะได้รับส่งกลับมาคืนมาให้คุณเองนะเพราะฉะนั้นการนะครับส่งหรือรับนะครับ Bitcoin นะครับ make sure นะครับต้องนะครับมี ที่อยู่กระเป๋าหรือ address wallet เนี่ยถูกต้องนะครับควรจะตรวจสอบทุกๆ ครั้งนะครับในการ ส่งและก็รับ Bitcoin นะครับเพื่อป้องกันการผิดพลาดนะครับในการทำธุรกรรมนะครับส่งและก็รับ นะครับเรามาดูกันนะครับว่า Blockchain นะครับคืออะไร นะครับ Blockchain ก็คือนะครับเทคโนโลยีที่ใช้ในการนะครับเก็บข้อมูลนะครับหรือนะครับทำธุรกรรมนะครับโดยไม่ต้องผ่านบุคคลที่3นะครับหรือไม่ต้องผ่านคนกลางนะครับหรือเราเรียกอย่างว่า peer to peer นะครับ โดยแนวคิดที่ว่าการทำการเก็บข้อมูลนะครับหรือว่าการทำธุรกรรมนะครับ การเงินนะครับที่ไม่ต้องใช้ผ่านคนกลางนั้นนะจะมีความน่าเชื่อถือได้มากกว่านะครับซึ่งการใช้บล็อกเชนนะจะทำให้การทำธุรกรรมออนไลน์นะครับต่างๆนะครับ เป็นไปได้อย่างสะดวกมากขึ้นครับโดยบล็อกเชนเนี่ยก็เปรียบเสมือนการที่เก็บข้อมูลแบบ 1 ซึ่งนะครับสามารถแชร์ไปได้เป็นห่วงโซ่นะครับหรือนะครับ chain นะครับโดยที่ ทราบได้ว่านะครับใครเป็นเจ้าของข้อมูลนั้นนะครับ ดังนั้นนะครับเมื่อมีข้อมูลนะครับถูกบันทึกไว้นะครับในบล็อกเชนเนี่ย เราก็ ยากต่อการที่จะเปลี่ยนแปลงหรือว่าถูกแก้ไขได้นะครับ อันนี้นะครับเราก็จะมาดูนะครับตัวอย่างบล็อกเชนนะครับ ของอันนี้เป็นโครงสร้างนะครับหรือว่าเป็นไดอะแกรมของ Bitcoin System นะครับเราจะเห็นนะครับจากภาพนะครับที่1นั่นก็คือนะครับใน A นะครับ ส่งนะครับ ต้องการจะส่งเหรียญนะครับไปหานาย B นะครับนั่นคือขั้นตอนที่1นะครับหลังจากนั้นนะครับข้อมูลนะครับก็จะผ่านไป transaction นะก็จะกลายเป็นเปลี่ยนเป็นเข้าไปอยู่ในห่วงโซ่นะก็คือเป็นบล็อกนะครับเสร็จแล้วนะจะเข้าไปสู่นะครับ transaction จะเข้าไปอยู่ใน broadcast นะครับซึ่งจะมี network ก็คือ node นะครับกระบวนการคนที่เป็น master node หรือนักขุดทั้งหลายนะครับก็ต้องนะครับตรวจสอบนะครับธุรกรรมนะครับเสร็จแล้วนะครับก็จะส่งนะครับ ไปที่ลำดับที่ 4 ก็คือ the network validate นั่นหมายถึงว่า master node นะครับหรือว่า node ต่างๆนะได้ตรวจสอบ validate นะครับยืนยันนะครับ การทำธุรกรรมนั้นถูกต้อง หลังจากนั้นนะครับ ในนะครับ step ที่ 5 นะคือว่า บล็อกก็จะเข้าไป add to ใน blockchain นะครับซึ่งก็แปลว่านะครับ บล็อกเชนนี้สามารถปิดนะครับตรวจสอบนะครับถูกต้องนะครับการโอนนะครับทำธุรกรรมนะครับโอนเหรียญนั้นนะครับมีความถูกต้องนะครับไม่มีการแก้ไขนะครับใดๆนะครับแล้วก็สามารถปิดบล็อกได้นะครับ แล้ว step สุดท้ายคือ step 6นะครับเหรียญนั้นนะครับก็จะนะครับ จะสามารถนะครับไปเข้ากระเป๋าของนาย B ได้อย่างปลอดภัยและก็ถูกต้อง นะครับอันนี้ก็เป็นนะครับตัวอย่างโครงสร้างของนะครับบล็อกเชนของระบบของ Bitcoin นะครับ อันนี้เรามาดูตัวอย่างที่2นะอันเป็นระบบบล็อกเชนของ Ethereum นะครับ Ethereum นะครับก็เราจะเห็นว่าเนี่ย Ethereum เนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าเป็น Cryptocurrency ใน generation ที่2นะครับ Bitcoin เนี่ยเราถือว่าเป็น generation ที่1นะครับ มีมูลค่าที่สูงนะครับมีระบบที่แข็งแรงปลอดภัย นะครับ ส่วน generation ที่ 2 ก็คือ Ethereum เนี่ยก็เป็นการพัฒนาต่อยอดขึ้นมาในอีกบล็อกเชนในระดับหนึ่งก็คือนะครับจุดเด่นของ Ethereum นั้นก็จะมีการสร้างนะครับเขาเรียกว่า smart contract นะครับ smart contract คืออะไรครับ ยกตัวอย่างเช่นก็คือ Bitcoin ของเราเนี่ยครับ สามารถนะครับส่งได้เฉพาะ เหรียญนะครับก็คือมีมูลค่าสามารถโอนถ่ายนะครับมูลค่าหรือว่าส่งเหรียญให้กันนะครับเป็นมูลค่านะครับก็คือเงินเหมือนกับเป็นเงินสดนะครับแลกเปลี่ยนกันได้นะครับแต่ในกรณีที่เราจะต้องการนะครับ ส่งเหรียญดิจิตอลไปแล้วแลกเป็นสินค้าเช่นอาจจะเป็นรถเป็นบ้านหรือเป็นสิ่งของนะครับ ซึ่ง Bitcoin นั้นไม่สามารถทำได้นะเพราะนั้น Ethereum ก็เลยเกิดขึ้นมาครับแก้ปัญหาตรงนี้นะครับก็เคยสร้าง Smart Contract ขึ้นมานะครับเราจะเห็นว่าในระบบการทำธุรกรรมแบบโลก ยุคเก่านะครับหรือ Physical นะครับเมื่อเราต้องการจะซื้อนะครับ สินทรัพย์หรือว่าซื้อ บ้านหนึ่งหลังเนี่ยนะครับเราก็จะมีกระบวนการก็คือเราเป็น buyer นะครับเพราะนั้นเราก็ต้องมีการกระบวนการผู้ตรวจสอบก็อาจจะเป็น lawyer นะครับหรือจะเป็น broker นะครับหรือจะเป็น เจ้าหน้าที่แบงค์นะครับหรือว่า insurance นะครับจะต้องมีมาตรวจสอบในการซื้อขาย นะครับถึงจะมี ผู้ซื้อนะครับมา accept หรือว่ามายอมรับในการ จดทะเบียนนะครับการซื้อขายในบ้านนะครับซึ่งใน ยุคของคริปโตเคอเรนซีหรือในยุคของ General 2เนี่ย Ethereum เนี่ยได้สร้าง Smart Contract เนี่ยก็คือนะครับตัวกลางในการที่จะเป็นตัวกลางในการตรวจสอบเนี่ยก็จะเป็น Smart Contract หรือนะครับเป็นโค้ดนะครับเป็นรหัสโค้ดนะครับที่เขียนมาโดยภาษาคอมพิวเตอร์นะซึ่งก็คือเรียกว่าเป็นกฎหมายหรือเป็น law ว่าซึ่งมาตรวจสอบแล้วมาควบคุมการซื้อขายระหว่างนะครับ นาย A นะครับที่ต้องการจะซื้อบ้านจากนาย B นะครับอันนี้ก็จะเป็นจุดเด่นนะครับที่ Ethereum นะครับ เป็นเหรียญคริปโตเคอเรนซีที่มาแก้ปัญหาในเรื่อง Smart Contract นะครับ เรามาดูตัวอย่างนะครับบล็อกเชนที่ 3 นะครับ อันนี้นะครับก็คือ Cardano นะครับหรือที่เรารู้จักใน ADA นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเรียกว่าเป็น generation ที่ 3 นะครับ ของสกุลเงินดิจิตอลนะครับ เพราะว่าอะไรครับ Cardano เนี่ยหรือ ADA นะครับได้มีการนะครับ เห็นปัญหาของ Bitcoin แล้วก็ Ethereum นะครับ Bitcoin เนี่ยนะครับก็ยังมีปัญหาในการเรื่องการความเร็วนะครับ scalable นะครับ ก็คือสามารถโอนได้แค่นะครับ7 transaction นะครับต่อ 1 วินาทีนะครับ ซึ่ง Cardano เนี่ยนะครับหรือว่า ADA เนี่ยก็เห็นปัญหาตรงนั้นก็เลยนะครับสร้างโปรเจกต์นี้ขึ้นมาสร้างเหรียญขึ้นมานะเพื่อจะพัฒนานะครับเน้นพัฒนาไปในด้านเรื่อง scalable นะครับเรื่องความเร็วนะครับในการโอนนะครับในการทำธุรกรรมนะครับในการตรวจสอบธุรกรรมนะให้เร็วยิ่งขึ้นไปนะครับ แล้วก็ประกาศออกมาแล้วว่าจะทำนะครับความเร็วที่ 1 ล้าน transaction ต่อ 1 วินาทีนะครับคาดว่าคงจะสำเร็จในเร็วๆนี้นะครับและอีกหนึ่งอย่างที่ Cardano นะครับมีโปรเจกต์ที่จะออกมาแก้ไขปัญหานะให้ทั้ง Ethereum และ Bitcoin ก็คือนะครับการเก็บข้อมูลนะครับ Database นะครับที่มหาศาลมากมาย นะครับแล้วก็ยังมีการนะครับประกาศให้ staking นะครับคือให้รางวัลนะครับ นักตรวจธุรกรรมนะครับในอนาคตอีกด้วยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นการพัฒนาต่อยอดไปอีก ระดับหนึ่งนะครับของ Cardano นะครับซึ่งเราต้องมาดูกันต่อไปว่านะครับโปรเจกต์ทั้งหลายนะครับที่ได้ประกาศออกมาแล้วใน white page เนี่ยนะครับ Cardano นะครับจะไปไกลได้ถึง อันดับที่ 2 อันดับที่3นะครับในตารางสกุลเงินดิจิตอลได้หรือไม่นะครับอันนี้ก็เป็น 3 ตัวอย่างง่ายๆของระบบบล็อกเชนนะครับ โอเคนะครับเรามาสรุปกันนะครับ conclusion นะครับ ว่าก็คือนะครับ Bitcoin ก็คือนะครับสกุลเงินดิจิตอลนะครับเหรียญแรกของโลกครับแล้วก็มีมูลค่าสูงสุดนะครับ ที่ 20,000 เหรียญ US ดอลลาร์ในปลายปี 2017 นะครับส่วนเหรียญที่เหลือทั้งหมดก็คือ Alt Coin นะครับหรือ Alt Coin ย่อมาจาก Alternative Coin นะครับ เทคโนโลยีบล็อกเชนก็คือเทคโนโลยีที่อยู่เหนืออินเทอร์เน็ตนะครับและจะมา disrupt โลกยุคใหม่นะครับและการพัฒนาแบบก้าวกระโดดแบบ exponential grow ในทุกๆภาคธุรกิจ นะครับ ก็คือตรงนี้ให้เราเข้าใจง่ายๆ สั้นๆนะครับ ก็คือเทคโนโลยีบล็อกเชนก็คือระบบการเก็บข้อมูลนะครับหรือการนะครับ ทำธุรกรรมนะครับ การโอนเงินนะครับ แบบ peer to peer นะครับ และก็เป็นแบบ decentralized นะครับ โอเคสำหรับ เลคเชอร์2นะครับก็ผมก็จะนะครับ จบนะครับ แล้วก็สรุปไว้เพียงแค่นี้นะครับ ท่านใดนะครับที่นะครับมีข้อสงสัยนะครับ มีคำถามหรือว่าไม่เข้าใจ ใน section ไหนก็ตามนะครับ สามารถนะครับคอมเมนต์นะครับ หรือว่าสามารถสอบถามในไลน์ส่วนตัวผมได้ นะครับ วันนี้ก็ลาเพื่อนๆ แล้วก็นักเรียนทุกท่านไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในเลคเชอร์ต่อไป และก็คลิปวิดีโอต่อไปนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับก็กดไลค์นะครับ ถ้าเพื่อนๆถูกใจก็ subscribe นะครับ ช่องของผมนะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับ คลิปดีๆเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีและสกุลเงินดิจิตอลนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ